สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel PEEPO PLUS สำหรับคุยหนัง plus วันนี้นะคะปีโป้ก็จะพาทุกๆคนนะคะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆนะคะ เกี่ยวกับภาพยนตร์ live action ของ Disney นะคะ หลังจาก Disney เนี่ยเฟื่องฟูมากนะคะ กับการหยิบเอาแอนิเมชันสุดคลาสสิกมาทำ live action หลายเรื่องนะคะก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ แต่หลายเรื่องนะคะก็โดนด่าไม่วายไม่พักตั้งแต่ฉายจนหลังฉายจนปัจจุบันก็ยังโดนด่าอยู่นะคะ เชื่อว่าหลายคนก็คงจะเห็นนะคะว่าเรื่องอะไรบ้าง และสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมค่ะเกี่ยวกับภาพยนตร์ live action ที่กำลังอยู่ในขั้นพัฒนา การสร้าง คอนเฟิร์มการสร้าง และกำลังจะออกฉายนั่นเอง มาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง และมีเรื่องที่ทุกๆคนรอกันอยู่ไหม 1. aladdin ภาค 2สำหรับ aladdin นะคะ เป็นภาคต่อโดยตรงนะคะ มาจากภาพยนตร์ live action ของ aladdin นั่นเอง ซึ่งบอกเลยนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยครองใจผู้ชมเป็นอย่างมากเลยค่ะ กับภาพยนตร์ที่ไม่มีกระแสอะไรเลยตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ คือการโปรโมทก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้น แถม casting เนี่ยก็ไม่ได้ถูกใจชาวแฟนๆ Disney หรือสายภาพยนตร์เท่าไหร่ แต่ทว่าหลังจากภาพยนตร์ออกฉายเนี่ยกลับสร้างปรากฏการณ์พันล้านได้อย่างไม่มีข้อกังขาเลยล่ะค่ะ ด้วยความสนุกของภาพยนตร์ ความลงตัวเคมีเคใจของนักแสดงนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องการรีเมคแอนิเมชันมาเป็น live action ที่ประสบความสำเร็จสุดๆเลยล่ะค่ะ และหลังจากออกฉายนะคะ กระแสปากต่อปากก็ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปีนั้นเลยล่ะค่ะ ไม่ใช่สูงสุดค่ะ ติดอันดับทำรายได้สูงสุดอะไรทำนองนี้ในปีนั้นนะคะ แถมกวาดรางวัลมากมายด้วยนะ และสำหรับภาคต่อของ Aladdin Live Action เนี่ย จะไม่ได้เล่าเรื่องราวภาคต่อแบบแอนิเมชันนะ มันก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือเราเนี่ยคุ้นชินกับแอนิเมชันภาคต่อที่มีถึง 2 ภาคเลยนะคะ แถมยังมีเวอร์ชันทีวีซีรีส์อีกด้วย แต่ฝั่งผู้กำกับผู้สร้างและทาง Disney เนี่ยได้ยืนยันแล้วนะคะว่าภาคต่อของ Aladdin Live Action เนี่ยจะไม่ได้รีเมคจากแอนิเมชันค่ะ แต่จะเป็นการรังสรรค์เรื่องราวใหม่เลยนะคะ ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ และจะเป็นยังไงก็ต้องมาติดตามชมกันต่อไปนะคะ ต่อมาค่ะ cruella ภาค 2สำหรับ cruella เนี่ยก็จะเป็นตัวร้ายนะคะจาก 101 Dalmatian นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีการเอามาเล่าในมุมมองของ cruella ค่ะว่านางเนี่ยเจออะไรมาก่อนทำไมนางถึงกลายเป็นตัวร้ายที่สติแตกเบอร์นั้น ก็เป็นการเล่าย้อนกลับไปถึงปูมหลังของตัวละครนั่นเอง ซึ่งทางผู้สร้างเนี่ยยืนยันชัดเจนเลยนะคะว่า cruella เนี่ยจะเป็นภาคต้นของตัวละครนี้ และปลายทางเนี่ย cruella ตัวนี้เนี่ยจะไปบรรจบกับ cruella ในแอนิเมชันซึ่งยืนยันแล้วนะคะว่าเป็นตัวละครตัวเดียวกัน ไม่ใช่การแบบเล่ามุมมองใหม่เหมือน Maleficent อะไรทำนองนี้ค่ะ แต่มันเป็นการเล่าปูมหลังของตัวละครก่อนจะไปบรรจบทางแอนิเมชันนะคะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ชัดแล้วก็ไม่แน่ใจจริงๆค่ะว่ามันจะไปบรรจบกันยังไง เพราะว่าแค่การเล่าเรื่องเนี่ยมันก็แตกต่างและความสัมพันธ์ของนางกับลูกน้องของนางเนี่ยก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ซึ่งในภาพยนตร์เนี่ยนางมีความเป็นครอบครัวกับลูกน้องของนางมากกว่า ส่วนในแอนิเมชันเนี่ยก็คือจิกหัวใช้เลยเป็น feel ลูกน้องนะคะ ซึ่งก็ต้องมารอดูกันนะคะว่าจะเล่าเรื่องให้ไปบรรจบแอนิเมชันยังไง และภาค 2 เนี่ยก็ประกาศสร้างตั้งแต่ภาค 1 ยังออกฉายได้ไม่ทันไรเลยนะคะ ถึงแม้ว่าภาพยนตร์ cruella เนี่ยจะสตรีมมิ่งทาง Disney Plus เท่านั้นไม่ได้ขึ้นจอเงินนะคะ เพราะว่ามันชนกับโควิดเนาะแต่ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่ากระแสปากต่อปากแล้วก็กระแสภาพยนตร์เนี่ยแรงมากๆ จนต้องมีภาคต่อกันเลยทีเดียว ก็ต้องมารอดูกันนะคะว่าภาคต่อเนี่ยจะเล่าเรื่องยังไงให้มันไปบรรจบกับแอนิเมชันนะคะ 3. Lilo and Stitch เรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองมากเลยนะคะ ภาพยนตร์ Lilo and Stitch เนี่ย เพราะว่า Lilo and Stitch เนี่ยถูกประกาศสร้างในช่วงที่ Disney เนี่ย woke หนักจัดๆเลยค่ะ ทุกคนเลยรุ้นกันมากเลยนะคะว่าตัวละครของ Lilo หรือแม้แต่นานิเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหน แต่ท้ายที่สุดนะคะ Lilo and Stitch เนี่ยก็ได้ทำการเคารพต้นฉบับอย่าง 100%เลยล่ะค่ะ ด้วยการ casting ชาวฮาวายนะคะ ชาวที่มีเชื้อชาติของเกาะอะไรต่างๆเนี่ยมารับบทนี้นะคะก็นับได้ว่าเป็นภาพยนตร์ live action อีกเรื่องหนึ่งเลยที่หายห่วงได้ 100%เลย และภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ จะสตรีมลงทางสตรีมมิ่ง Disney Plus ค่ะ 4. Moana ก็อย่างที่ทราบข่าวกันไปนะคะว่า ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ย ถูกรีเมคเป็น live action นะคะ เป็นภาพยนตร์ที่ถูกรีเมคเร็วที่สุดในบรรดาทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ ใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีเอง เพราะว่าเนื้อเรื่องของ moana เนี่ยก็ยังคลาสสิกมาก แม้แต่ตัวภาพยนตร์การ์ตูนเนี่ยก็ยังคลาสสิกสุดๆ การรีเมคมาเป็น live action เนี่ยก็บ่งบอกได้ชัดเจนเลยนะคะว่า moana เนี่ยเป็นลูกรัก Disney มาก นับว่าเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์การรีเมคเลยทีเดียว 5. bambi ยังไม่มีข้อมูลอะไรแน่ชัดชัดเจนมากมายนะคะ ว่าเจ้ากวาง bambi เนี่ยพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้ว แต่ที่แน่ๆเนี่ยเป็น live action แน่นอนค่ะ แล้วก็น่าจะสตรีมมิ่งลงทาง Disney Plus นะ สุดท้ายค่ะลำดับที่ 6 Hercules เรื่องนี้เนี่ยก็ถูกประกาศอย่างชัดเจนนะคะ ว่าจะถูกทำเป็น Live Action ค่ะ ซึ่ง Disney เนี่ยก็คงจะเดินเรื่องตามแอนิเมชันนะคะว่าเป็นอะไรยังไงเนาะก็ต้องมารอติดตามชมกันค่ะ ส่วนวันที่จะฉายเนี่ยยังไม่มีวันฉายอย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีค่ะว่า Hercules เนี่ยจะถูกดันไปบนจอเงินหรือว่าสตรีมมิ่งลงทาง Disney Plus ซึ่งข่าวแรกที่ออกมาเนี่ยยืนยันนะคะว่า Hercules เนี่ยจะลงสตรีมมิ่งอย่าง Disney Plus เนาะก็ต้องมารอดูกันนะคะว่า Hercules เนี่ยจะได้ฉายทางไหนและจะปรับเปลี่ยนอะไรใหม่จะมีการ woke เกิดขึ้นหรือเปล่า ฟังจบแล้วเป็นยังไง มีความเห็นยังไง แล้วก็รอเรื่องไหนกันอยู่บ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีข่าวสดข่าวใหม่ข่าวร้อนค่ะ ที่เพิ่งปล่อยข่าวออกมาเมื่อวานเลยนะคะว่าสำนักข่าว Dis Insider เนี่ยได้บอกว่า The Princess and the Frog และ Tangled เนี่ยกำลังจะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ Live Action สำหรับ The Princess and the Frog นะคะ แล้วก็ Tangled เนี่ยอยู่ใน line up ของ Disney Princess นะคะ ก็คือเจ้าหญิงเทียนาแล้วก็เจ้าหญิงราพันเซลนั่นเองสำหรับเทียนาและราพันเซลเนี่ยฉายห่างกันแค่ปีเดียวเองนะคะ แบบปีชนปีเลยเนาะก็ยังถือว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันนะคะ ที่ถูกหยิบมาสร้างรีเมคเร็วมากๆเลยค่ะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ ไม่มีอะไรเร็วไปกว่า moana ละค่ะ เพราะฉะนั้น ในเมื่อ moana เนี่ยทำเป็น live action ได้ ทุกๆเรื่องก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารอดูกันนะคะว่าภาพยนตร์ live action ของ The Princess and the Frog แล้วก็ Tangled เนี่ยจะเป็นอย่างไร เราก็หวังว่าเรื่องทั้งสองเรื่องนะคะจะ cast ตรงปก เพราะว่าเราเนี่ยชอบ Tangled มาก แล้วก็ Tangled คือที่หนึ่งในดวงใจของเราเลย ถ้าสมมติว่ามันออกมาเป็นแบบ The Little Mermaid เราคงช้ำไปจนตายอ่ะเราคงจะรักแล้วก็เกลียดตัวละครนี้ไปพร้อมๆกันแน่ๆเลยหวังนะ Disney ยุคเฟื่องฟูกลับมาเถอะ ไปดูเพื่อนบ้านอย่าง bambi ด้วยนะคะ ว่าเขาเคารพต้นฉบับแล้วรายได้เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ หวังว่า Disney จะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO Plus กันนะคะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ หรือว่าคนที่เคยดูคลิป People แล้ว แต่ว่าไม่ได้ดูนานแล้วเพิ่งกลับมาเห็นนะคะ ก็นี่เลยค่ะทั้งหมดทั้งมวลของคลิปที่เพิ่งทำนะคะ ใครสนใจเกี่ยวกับคอนเทนต์หนังนะคะ แบบหนักๆ จุกๆ คุยหนังแบบจัดเต็มก็ playlist นี้เลยค่ะ ส่วนทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เลยก็จะเป็นคอนเทนต์ต่างๆที่ People ทำขึ้นมานะคะ เพลง cover parody หรือว่า unbox ต่างๆนะคะ ก็ขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะฝากอะไรไว้นะคะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกคนสักคลิปนะคะ และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย